สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ อยู่กับหรรษาบ้านนากานะคะ มาเอาปลาค่อนค่ะปลาค่อนนะคะปลาค่อนนะคะ ปลาค่อนยังอยู่นะคะ ทุกท่านปลาค่อนยังอยู่หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ยังอยู่นะปลาค่อนค่ะ ถือว่าต้องทำคูไหม คูกั้นนะ ไม่ได้เหรอ น้ำเยอะเกินไปนะ มีปลาช่อนใหญ่นะคะทุกคน เอาไม่ได้ค่ะ น้ำเยอะเกินไป ถุงเงินก็มาเฝ้า จะกินปลาใช่ไหมถุงเงิน ถุงเงินมาเฝ้าจะกินปลาเหรอ
เสือหิวเลยนะ
ใช่ไหมคะ <laughs> เสือหิวโหยเลยใช่ไหม โอ้ของโปรดประโยชน์เยอะของถุงเงินเขาเนาะ ว่าไม่ได้ บรรยากาศร้อนจ้ะ ตอนบ่ายๆ ร้อนค่ะ ถุงเงิน มันเฝ้าเลยถุงเงินเหนื่อยแล้วนะถ้าทางเหนื่อยนะถุงเงินนี่ ใช่ไหม ถุงเงิน ถุงเงิน โอ้ยเฝ้าอยากกินปลาจะได้กินบ่เนาะ จะได้กินบ่เนาะถุงเงินปลานี่ฮะ ดูนี่ถุงเงินเลยถุงเงินถุงเงิน ปลาโทนอนคุณนะ ร้อนนะนี่หมาขี้ร้อนมากกว่าคนอีกนะใช่ไหม ขี้ร้อนมากกว่าคนอีกนะหมานี่ จะได้เนาะปลาช่อน ตรงนี้เนี่ยปลาช่อนชอบอยู่นะเพราะว่ามันแอ่งนะ มันแอ่ง
ช้าๆไปเลยนกก็กินเนี่ย
นู่นนู่นนู่นเห็นนู่นนู่นนู่นเป็นรอย น้ำเยอะอยู่น้ำเยอะ ต้องให้น้ำแห้งกว่านี้มาเอาดีกว่านะ ปลาเข็งเนาะ ปลาเข็งกับปลาช่อนน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาถ่ายคลิปหน่อย ปลาเข็งกับปลาช่อนน้อยสิ มึงก็เล่นบุญบั้งไฟเลยนะคุณนะ โอ้ ปลาเข็งกับปลาช่อนน้อยกับปูนะคะ ปลาช่อนใหญ่ไม่มี มีอยู่ในน้ำนะ ยังเอาไม่ได้นะ มีอยู่ในน้ำ เอาไม่ได้นะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ทุกท่านขอบคุณที่เป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ สวัสดีค่ะ